ใช่ป่ะตกไปแล้วตกไปทีไปแล้วเซิร์บเตียนเย่ไม่เรลวอะไรอ่ะคุณได้เท่าที่คุณได้รับซิกซี่ซิกซี่เลยวัดไปไหนต่อคะฉันให้คุณในจุดนั้นคุณพอที่จะรับคณะชายชี้ไปที่เรเวนคอร์เรเวนคอร์ If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, and ฉันขอให้คุณผนไปทุกครั้งทำได้บางทีคุณซอนโรอะไรอาจมีไอเดียสำหรับคุณทำได้ดีอีกครั้งะวันนี้ฉันติดต่อกับเร็วๆนี้พร้อมกับงานเพิ่มเติมไปไหนอ่ะอุย้ยฮะพูดกับเซบัตไหนเซบาสเธออยู่ไหน อ้าวพูดกับเซบาสเตียนดิพูดกับเขายังไงอ่ะกดยังไงวะกดตัวไหนนะพูดกด x อ๋อโอ้ฉันกดนั้นเป็นเพร่งสร้างดีทุกคนพูดถึงมันเป็นการปฏิติที่ดีแน่นอนเซบาสเตียนซาร์โรซาร์โรไม่รู้ว่านักเรียนมันจะเก่งไหมจะสิขนาดนี้เก่งบ้าอะไรหรอแล้วเรืจัง ฉันมีอะไรนะฉันมีส่วนแบ่งในการลดสอด้ยวดดยไม้เกสิทธ์ฉันมันเป็นไม่เคยใช้ใน่ารลดเลยฮะแต่อย่างบางทีอาจไม่ใช่การดวนครั้งแรกของคุณไม่ฉันกดตัวไหนคะในที่นี้นะบางทีฉันอาจะมีความสามารถพิเศษเป็นคนขี้อายต้องการจะใชเพราะว่ามันต้องต้อง,อง,องใจฉันและมีปจะวัย คุณรู้ไหมว่าว่าสมมัยนี้สารพคดที่อาซูแล้วไม่ถูกลงโทษฟังดูน่าสนใจอืมดูสนุกอย่าเยี่ยมรู้ว่าฉันคิดอะไรหากคุณต้องการผ <พา S 1> ้าไทยลงยังไงม,มันไม่มีแล้วว่าของแปร ไปได้แต่ไม่ว่าเป็นการเข้าร่วมชมดวงก็แอบเข้าไปในส่วนที่ถูกจำกัดของห้องสมุดคุณต้องฉลาดพอที่จะถูกไม่ถูกจับได้ขอบคุณเซบาสเตียนเซซมไว้ดียินดีที่ได้รคุณฉันแน่ใจแล้ว้ออานไม่ทันก็คือจะไม่ได้เนื้อเรื่องอะไรเลยเป็นวันเพื่อิวเลยจริงๆมองหาโูแคนแบทเชนบีใกล้ทางเข้าหอเลกา จนกว่าจะถึงครั้งต่อไป hey. คือ R2 ใช่ไหมเมื่อกี้ไปไหนครับต่อไปไหนครับไปไหนอะ่ะ RT อันไหนคือคำว่า RT ก็คือ R2 เนี่ยเหรอ คุณไม่ได้ติดตามอยู่ขนาดนี้โอ๊ยกดทำไมไปไหนอ่ะออไปไหนต่อคะเปิดเกตอะไรอ่ะเข้าเรียนวันแรกที่ฮอกวอตส์พบกับศาสตราจารย์วิสลี วิสลีหลังเลิกเรียนมาไกลศสิรอบที่หนึ่งคือต้องทำอะไรวิสลีหลังเลิกเรียนอันนี้เรายังทำไม่เสร็จนะพๆๆๆๆ่อจ่าจาจา์บีกลับไปแล้วเราจะไปไหนอ่ะเธอเธอชื่ออะไร o h a s e was the first y e a r n o a n m o r e อ๋อฉันควรไปไหนอ่ะ you know, You Sebastian. If you know the right spells, it's dark wizards that'll fear you, not the other way around. Huh? ให้กดไอ้นั้นคืออะไรไม่ใช่กระโดดหมุนตัว x x คืออะไรอ๋อ,อกดระเบียบเดีวไปทางไหนอะเออโอเค เดี๋ยวนี่คืออะไรอ่ะเอาได้ไหมไปไหนต่อเฮ้ยอ,อันนี้คืออะไรคะแว่นตานี่คืออะไร เอ้บทาวดทำไมออกไปนี่นไงอะไรนะ่ะนั่นนะ่ะกดอะไรอะ่ะอันนี้คืออะไร

คู่มือหน้าการว่าพีให้เห็นพ่อ,อว่าจำเยาวชนยันไงเอ้ยใช่เปล่า ทางฉุนคู่มือหน้าข้อความนี้ค่อนข้างไม่มีอธิบายค่ะหายังไ,ไ,ไงก่อน ข้อสำรวจก่อน <bell> เนี่ยคือเราจุดแล้วใช่ไหมล่ะ เนี่ยเราจุดแล้วไงพบศาสตราจารย์อยู่ทางไหนวะตามเคเวสไปดิอยู่ไหนกระจดอะไรอ่ะ gets too cookies simply because you had one victory over salad he never backs down from the fight. <laughs> ลงไปข้างล่าง ต้องไปทางไหนวะพอไปข้างนอกเหรอไม่ใช่แล้วว่าทางนี้เหรอ What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deek. Perhaps you could help. So, ka. did you do? Oh, excuse, Deek. Ah, there you are. I trust your first classes went well. They did, Professor. I heard as much from Professors Hecate and Roman. Seems Professor Fig taught you quite a bit, before you go. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Nothing more, Professor. I see. I'm trying to get a sonnet from a streamer. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that, I'm to help hasten your progress with some extra assignments. I'm not sure I have time for extra assignments, Professor. You shall find the time. You'd be astonished to know just how much you don't know. In fact, ในควจริงศาสจราโลนอง้่าคู่เมื่อมายงานแรกของคุณตอนนี้คุณการเดินทางไปยังอะไรนะอานไม่ทันรวมถึงไม่ร้ยพืชสูตรยาวิเศษและการสร้างคาถาขอบคุณค่ะ Shop, professor, j. Pippin's potions stocks a wide array of potions ingredients, although they rarely sell recipes. professor sharp asked that they have a couple of particular recipes on hand for you. i've never heard of a spellcraft before, professor. what is it? a spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. I should explain more about them when you begin working with Transfiguration แบบนะคะถามอีกอันนึงเลยแล้วกันยังไงก็ถามแล้วก็ถามให้หมด There Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like you nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well i'd like you to make your first visit to the village with a class. Bearing. help you get your bearings. perhaps sebastian Sallow or natty Oni. i've noticed you spending time with them. i'd like to go with natty. excellent choice. miss Oni is one of our most talented students. and she knows the area. she'll keep you well clear of any of victor rookwood's undesirables en route. A rather unsavoury local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Rona's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. ¡Coya! Oh yeah. Ah, there you are. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed, I do, and an exceedingly useful one at that the mending charm, Rebero. It fixes things right up. Makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back Lepero. to me. <laughs> will you casting in no time. Why must I first complete tasks to learn Rapero? No lesson or lecture can compare to first hand experience. And these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. start the task right away, professor. ค้นหารวบรวมหน้าบินกับรูปปั้นหกักรวบรวม i complete these tasks they are meant to give you first-hand experience as you proceed to master new bits of magic good luck and i shall see you soon <laughs> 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 I trust the preliminary tasks would I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic what charms. Let us give the old mending charm a try, then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, your wand is a conduit of your magic. Ơi ừ. Ơi ừ, Mà như ngay Mà nó không chẳng